สวัสดีครับผมหยกขาว กุมารจีนครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนนิยมชัยครับ
อยู่ที่
ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นเลยอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
13 จะ 14ครับ
สูงเท่าไหร่ละ
164ครับ
น้ำหนักไปปล่อยแล้วตอนนี้
14 16 47ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครยอดตะวัน
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยรู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
ครับ เข้าครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
บนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
101ครับ
วันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
44ครับ
44เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อ๋อชนะวันนี้มารังสิตนะวันนี้เวทเท่าไหร่
44เหมือนเดิมครับ
อ๋อ44เหมือนเดิมคิดชั่งน้ำหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
3 ขีด
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องน้องขอนแก่น เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะให้โชคดีก่อนครับ